ใหม่เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็น Robinhood Ride บริการเรียกรถจากแอป Robinhood Perfecta อาหารสุนัขและแมวพรีเมียมจากเบทาโกร Hey Goody บล็อกเกอร์ประกันออนไลน์ ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นซื้อแอร์แถมทองกับ Air Carrier X Inverter Plus Black และลงทุน tech ให้สุดต้อง B Asia Tech ใหม่จาก BBLAM
Hi guys
อ่ะทำไมต้องให้กายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน
มาแล้ว
ฮะเข้าแล้วเหรอครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจมีไนน์ค่
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เย
ะ
สวัสดีค่ะ
้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจมีไนน์ตกใจฮะเข้าแล้วเหรอ
ใช่
รายการเราเป็นรายการสบายสบาย
เป็นรายการสบายๆ
สุดยอด
สบายสบาย
ก็คืออยากเปิดไมค์ก็เปิด
สบายจริง
ใช่
อยากพูดอะไรก็พูด อยากจะไม่พูดก็ไม่ต้องพูด
เออ
พูดหน่อยละกันพูดหน่อยละกันพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
อ๋อเหรอ
ต้องพูด
ครับ
เจมีไนน์จ๋า
ครับสวัสดีครับ
say hi แฟนๆหน่อยจ๋าเริ่ม
โยโยเยเยครับสวัสดีครับทุกคนครับผมเจมีไนน์นะครับ
เก๋จังเลยอะต่อไปนี้ฉันจะเปิดรายการด้วยโยโย่เย่เย่ค่ะคุณผู้ฟังค่ะ
ดูหนังหน้าด้วยค่ะ หนังหน้าน้องเขาทำได้ค่ะ
โยโย่เย่เย่เก๋
เออ
เลิศมากเออ
ทักทายกันด้วยเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ต้องดีใจกับน้องในฐานะศิลปินเดี่ยวเต็มตัว
อืม
ของ Riser Music
ใช่
ตื่นเต้นมากแค่ไหน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเป็น
อืม
ความฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับที่อยากเป็นศิลปินตอนนี้ได้เป็นแล้วก็โอ้สุดยอดงดงามมากครับ
อ่า
นี
นี่
นะ
เรามี passion ด้านไหนมากกว่ากันการเป็นนักแสดงหรือว่าจะเป็นแบบนักร้องศิลปิน
เออ
ถ้าเป็นเรื่อง passion ที่ทำมาตั้งแต่เด็กอ่ะคือจะเป็นร้องเพลงมาตลอดจะเป็นศิลปินมาตลอดแต่ว่าพอได้มาทำการแสดงก็ถือว่าเป็น
ชอบด้านการร้องเพลง
challenge หนึ่ง challenge ใหม่
อืม
เออ
เอ๊ะอันนี้ก็น่าสนใจดี
เออ
จะเป็น feel นี้ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เลือกได้ไหมว่าชอบอะไรมากกว่ากัน
พอๆกัน เออ
ไม่ได้เนาะ
เลือกได้ไหมให้ฉันเลือกอะไรได้ไหม
เพราะเราลองทั้งสองอย่างแหละ ไม่รู้จะร้องเป็นเพลงเลย ร้องเป็นเพลงเลย
เออ ถ้าเลือกได้เหรอ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนแล้วกันครับ
อ่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
นี่
ไอ้เต้าชู
ด้วย
เออ
ไอ้เต้าชู
<laughs> เออ
ว้าว
เออ นะครับ
แล้ว พอวันที่เราได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวเลยฮะเจมีไนน์ความรู้สึกแรกหลังจากที่เราแบบมีเพลงเป็นของตัว
ครับ
เออ
เองและมีซิงเกิลเป็นของตัวเองที่ชื่อว่าเจมีไนน์เป็นคนร้องเนี่ย
โอ้จ้าเออตอนนั้นดีใจมากตอนนั้นตื่นเต้นมากครับเพราะว่า มันเป็นมันใน YouTube อ่ะมันมีชื่อเราอยู่ใน <laughs> YouTube ว่ามันเป็น
เนาะ
เอ
เพลงของเราแล้ว
เนี่ย
อ
เจมีไนน์ Official MV อย่างเงี้ย
เออมันดีใจดีใจมากๆเพราะว่าเออมันเป็นการเปิดตัวสู่ตำนานอันยิ่งใหญ่นี่
ครับผม
อืม
<laughs> เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูบานใหม่
ชอบชอบตรงนี้เปิด
อ๋อ
Open the door เข้าไปเลย
ประตู
อื
เออ
ใช่มันเป็นการเปิดศักราชใหม่
ม ครับ
เออ
อาจจะถือว่าทำได้ดีมากนะ เพราะว่าเราเปิดไปแล้วนะคะ
อืม
เพลงใกล้เกินก็ถือว่า เมโลดี้เพราะมาก
จริงเพลงเพราะมาก
ใช่
คือ
ครับ
ใครทำเพลงนี้ครับ
อย่า
พี่แอมครับพี่แอมทำครับ
อ๋อพี่แอม
ใช่
พี่แอมทำ
อืม
ทั้งเนื้อร้องแล้วก็ดนตรี
ใช่ครับเป็นทีมพี่แอมหมดเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดให้เล่าเรื่องราวของเพลงนี้มันพูดถึงอะไรไว้ครับ
อือฮึ ใกล้เกินนะครับจะเป็นเรื่องราวของ เรียกว่าอะไรเพื่อนที่สนิทกันมากเกินไปจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเราเริ่มรู้สึกแล้วแต่ว่า เขาอาจจะยังไม่รู้สึกเท่าไหร่
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็น feel นี้
เราเริ่มรู้สึกเกินเพื่อนแล้ว
feel friend zone ครับ feel friend zone
อ่า
อ๋อ
อ่าถือว่าเป็นเรื่องที่แบบใกล้ๆตัวนะพูดถึงอะไรหลายคนเกิดมันก็ฟังแล้วก็
ใช่
get เลยอะอะไรแบบเนี้ย
มันเป็นเรื่องในชีวิตจริงเราเปล่า
เออใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าใช่แ
ใช่
มาจาก
อ
มาจากชีวิตจริงไหม
เออ
มาจากชีวิตจริงครับมาจากชีวิตจริงเลยคือ
อันนี้คือเรามีส่วนร่วมในการแชร์เขาด้วย
ก็คือมีแบบแชร์ concept เพลงไปว่าอยากได้แบบ feel นี้อยากได้
ครับ
feel ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช่
อ่า ค่ะก็ได้คุยกับพี่แอมกับทีมพี่แอมอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับพี่แอมแล้วใช่แล้ว
อืม
อืม
คือผมก็ ตอนที่พี่แอมแต่งแบบเนื้อมาให้ดูแล้วครับตอนนั้นก็แบบเฮ้ยมันตรงกับเหตุการณ์จริงเลย
ถูกใจไหม
อื
อุ้ย
ม
มันคล้ายๆกันเพราะว่าตอนมัธยมผมเคยมีอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อ่
หรอ
ใช่ใช่
และตอนมัธยมอ่ะเคยได้บอกเขาไหม
า
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก ใช่เป็น feel แอบชอบ
เรารู้สึกแต่เราไม่ได้บอก อ๋อ
เฉยๆใช่แต่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันครับ
อืม
แล้วทุกวันเนี้ยเราได้บอกเขาไหม
ตอนนี้ทุกวันนี้เขาไปเรียนต่างประเทศแล้วไม่ได้บอกครับ
ไม่ใช่กับคนนั้นสิหมายถึงว่า แล้วทุกวันเนี้ยเราได้บอกใครไหมอยากบอกอะไรใครไหม มีไหมมีไหม
มีความรู้สึกนั้นอีกไหม
อ๋อ
มีไหม
มีความรู้สึกนั้นอีกไหม
มีป่ะ
ความรู้สึกนั้นกลับมาอีกไหม
มีไหมมีบ้างไหม
โอ้โห ความรู้สึกนั้นเหรอ
เออ กลับมาอีกบ้างไหม
เออมีไหม
อื ม
ใกล้เกินเนี่ย
ก็มีนะ
เออ
มีกับคนคนหนึ่ง
อุ้ย
วิ บอกเขาไปยัง
แรงมากเนาะ
บอกเขาไปยัง บอกเขาไปหรือยัง
มีกับคนคนหนึ่งแต่ยังไม่ได้บอกเขาไป
เออ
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 ฉันรู้นะว่าเธออยากให้ฉันตอบว่าใคร
<laughs>
แต่ฉันจะไม่ตอบหรอก วงการบันเทิง
เธอมันเลิศเกินอ่ะ
<laughs> ดักทางทุกอย่างเลย
ได้
ชอบชอบ
คุณนาเลิศเกินนะคะคุณนา
เออเลิศเกิน
เออ
ว้ายมันห้อง
คุณนา
เออ
สุดๆอยู่แล้ว
มันโห้งสุดๆเลยนะครับ
นะฮะ
เออ
ถ้าเกิดพูดถึงดนตรี
ครับ
ดนตรีเพลงนี้เป็นแนวไหน
อือฮึ ที่ผ่านมาจะเป็นดนตรีที่มีจังหวะมีความเร็วมี groove ตลอด
อืม
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็น feel medium medium ออกไปทางช้าหน่อย
เออ
ใช่ซึ่งผมก็มีแบบเข้าไปมีส่วนร่วมในการ
อืม
ค่ะ
แบบออกความคิดเห็นเรื่องดนตรีเหมือนกัน
อ๋ออยากได้แนวนี้
ว่าอยากได้ feel ไหนอยากได้แบบกีตาร์แบบไหนนู่นนี่แบบ
อ๋อ
ให้มันเพิ่มรสชาติต่อเพลงนิดนึงครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิด
อืม
ใช่
พื้นฐานมันก็คือเหมือนป๊อปก็เป็นเพลงป๊อปป่ะ
เป็นเพลงป๊อปแหละเป็นเพลงป๊อป
เนาะเนาะ
อืม
แบบตั้งใจจะทำให้ mass เลย
แต่จริงนะ
<laughs> แต่ถ้ามัน mass ก็ดีนะ
แกแต่เพลงมัน
mass เลย
ใช่
ดนตรีมัน mass
คือฟังแล้วติดหู
ติดหูเลย
มาก
เลย
อืม
นะด้วยทำนองแล้วก็พอแบบเข้าหัวฮุกแบบเป็นชื่อเพลงใกล้เกินโอ้โห
จริง
ใช่
ติดหูตั้งแต่
อืมใช่
ติดหูเลย
แรกๆเลยอืม
ค่ะ
อืม
นะครับผม
อืม อ่ะ
เออ
<clears throat> คือตามหลักแล้วว่าศิลปินบางคนเขาแบบเน้นจากการแบบพลังเสียงปล่อยพลังเสียงเน้นอารมณ์อะไรอย่างนี้
เออเน้นปล่อยพลัง
พลังเสียง
คิดว่าตัวเองอยู่ฝั่งไหนคือนักร้องบางคนก็จะมีการแบบ ad-lib อ่ะ ad-lib ออก ad-lib หน่อย
อืมนะ
กับ
อืม
อ่ะเน้นอารมณ์เพลงแบบเค้นมาจากใจ
เอ้ย
อืมกระเซา
โอ้
อะไรอย่าง
กระเซา
ผมว่าผมไม่ใช่ทางสองแนวเลย
มาแนวไหน ไม่ใช่ทั้งสองแนวเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่สองแนวเลยเหรอเออ
เพราะเจมีไนน์บอกว่าแนวพี่คือคนบ้านะ ไม่ใช่แนวเพลงนะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เออ
คำมาจากเพลงสมมติคำว่าใกล้เกินใกล้เกิน
ไม่ใช่ นี่ ใกล้เกิน
เค้นอารมณ์
ก็
ออก
อันนี้
ออกแนะนำไปเข้าห้องน้ำเลย
ห้องน้ำนะเสียงคุ้นๆเหมือนแบบเวลาเข้าห้องน้ำตอนเช้าๆยังไงก็ไม่รู้
ว่ามันไม่ได้มี feeling เหรอ
ตอนต้องเบ่ง
อืมอืม
เออ
เออ
มันดูเบ่งเบ่ง
ถ้าเราต้อง บอกว่าเราเป็นแบบไหนจะเป็นปล่อยพลังเสียงหรือเป็นแนวอารมณ์
แนวปล่อยมันเลย ขายขำได้ไหมอะ
อะยังไงแนวไหนแนวไหน
แนวอารมณ์ละกันอารมณ์เพราะว่า
แนวอารมณ์
อารมณ์
เหมาะกับเพลงนี้เพลงนี้ก็ feel อารมณ์นิดนึง
อ๋อใส่ feeling ตัวเองเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
เวลาร้องแล้วมันอินไหมเพลงเนี้ยมันอินมากไหม
อินครับตอนร้องเนี่ย มี เรียกว่าอะไรตอนอัดมี
ยังไง
ผม
ร้องไห้เหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ร้องไห้แต่เป็น behind the scene แล้วกันคือผมตอนอัดอ่ะผมไม่ฟังดนตรี
ยังไง
<laughs> แต่ผมเปิดแค่ metronome แล้วก็ร้องเปล่า
อ๋อ
หุย
อุ้ย
โอ้แล้วคีย์เคออะไรอย่างเงี้ยจับยังไงอ่ะ
ๆไม่คือผมก็ฟังดนตรีมาก่อนแล้วไงผมก็รู้คีย์แล้ว
อ๋อฟังดนตรีมาก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็แค่เปิดแบบจังหวะเคาะเคาะตามให้มันได้ยินเสียงตัวเองชัดมากๆมันจะได้โฟกัสกับอารมณ์เพลงได้
โห
โอ้ย
ซึ่งในฐานะที่เคยเข้าห้องอัดมาก่อน
ครับผม
เออ
มันเป็นอะไรที่มันยากมาก
ยาก
อืม
เพราะว่าการฟังแต่
ยาก
metronome อะ metronome คือเสียงแบบก๊อก
ตึกตึกเออใช่ใช่
ก๊อกก๊อกที่มันควบคุมจังหวะให้เราลองตรง beat อะ
ใช่
ครับ
มันยากมากเพราะมันไม่มีเสียงอื่นเลย
ใช่ เออ
แต่มันก็จะได้ยินทุกเม็ดของ
ของเสียงเรา
คำที่เราปล่อยออกไป
มันก็จะละเอียดมากขึ้น
งั้น งั้นแสดงก็ต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานหูที่ดีเพราะว่าไม่งั้นคีย์มันจะต้องจับแบบไม่ได้ถูกไหมคือ
อืม
แล้วก็ต้อง
เออเพราะ
โอ้ก็จริงนะก็จริงนะ
จำดี
บางทีเนี่ยอ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีพอมันมีเสียงเครื่องดนตรีมามันจะช่วยให้
ใช่
ครับ
ร้องตามไปได้
เราเกาะคีย์ไปได้โอ้แต่นี้
อืมอืมอืม
เดือดมากเลยอ่ะ
หุยแสดงว่าแม่นได้
เล่าให้เล่าให้ฟังหน่อยดิวัน
เก่งมาก
โอ้
ที่เข้าห้องอัด
เก่ง
วันนั้นเราเตรียมตัวความรู้สึกหรือว่ามีแบบ background ในการแบบว่าอารมณ์ทำอารมณ์อะไรบ้างวันนั้น
ทำอารมณ์เหรอ ก็จะมี <laughs> การทำอารมณ์ของผมจะเป็นการปิดไฟห้องอัด
อ๋อ
ชอบมืดมืด
<laughs> ชอบมืดๆให้มันมี
อ๋อ อ๋อ
feeling ใช่
บางคนเป็นนะบางคน
เออเป็น
ใช่ใช่ใช่
เป็น
บางคนคือ
แล้วก็แบบเปิดไฟ dim
อ่
เออ
อ๋อ
า
ๆใช่ใช่
ให้มันแบบเข้าไป
ค่ะ
ให้มันเข้า
ถึงแบบ
mood
อารมณ์เนาะ
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็
อืม
ใช่ใช่จะเป็น feel นี้แล้วก็ให้อยากได้ยินเสียงตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าจะได้แบบรู้ว่าตรงตัวเองออกเสียงตรงนี้ยังไงมันควรจะอะไรใช่
อืม
ค่ะ
ไหม
อืม
อืม
ในฐานะที่เป็นเพลงแรกในชีวิตเป็น debut single กดดันไหมฮะวันที่เราไปอัดวันนั้นอะ
ครับ กดดันไหมเหรอผมว่าไม่กดดันดีกว่าแต่ว่าพยายามจะทำให้ได้ดีที่สุดในแบบที่เราอยากให้มันออกมาเป็นยังไง
อืม ครับ
มากกว่าครับใช่เ
เออเออ
อืม
พราะว่าก็ตั้งใจกับทุกผลงานที่ออกมาเพราะว่าเพลงแรกที่ผมปล่อยออกมาเลยจะเป็นซิงเกิลเพลงรักของ
ครับ
เป็น OST ครับซึ่งตอนนั้นอะกดดันด้วยเพราะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยเพราะว่ามันเป็นแรกจริงๆ
อืม
ครับ
แต่อันนี้ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ทำเพลงแบบนู่นนี่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะคลายความกดดันไปได้หน่อย
อื
อืม
ใช่แต่ก็ยัง
ม
ค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
ค่ะ
เธอ แต่ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะ
คือ
คือ
คือใน MV เจมีไนน์หล่อแบบหล่อจัดจัดอะหล่อมากอะ
หล่อมาก หล่อมาก
นะครับเราก็ได้นางเอกน้องพรีม
พรีม
น้องพรีม
เนาะมาร่วมแสดงไว้เดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่ากันว่าใน
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
MV มีอะไรบ้าง
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย Honda City Hatchback ใหม่ เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็น Move it your way Robin Hood Ride บริการเรียกรถจากแอป Robin Hood ใส่โค้ด New Ride รับส่วนลดค่าโดยสาร 50%เรียกเลย Perfecta อาหารสุนัขและแมวพรีเมียม ส่วนผสมอันดับหนึ่งจากเนื้อสดมาตรฐาน Human Grade จากเบทาโกร Hey Goody บล็อกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณไม่โทรขาย ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Air Carrier ซื้อแอร์แถมทอง โปรโมชั่นสุด Exclusive กับ Air Carrier X Inverter Plus Black ถึง 15 เมษายนนี้ และ B Asia Tech ลงทุน tech ให้สุด เปิดขาย 19-25 มีนานี้ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วคนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
เรียกโรบินฮูดให้ไปส่งบริการเรียกรถมาไวจนงงถูกกว่าใครเอาตรงๆเรียกนะ เรียกโรบินฮูดให้ไปส่งคนขับสุภาพไม่เสียส่งมาไวไม่แพงฟันธงเรียกโรบินฮูดต้องกลับดึกๆใช่หรือเปล่า บ้านอยู่ลึกใช่หรือเปล่า เรียกโรบินฮูด right now
ราคาดีมีรถเยอะแถมสบายใจกว่า เพราะคนขับมืออาชีพผ่านการอบรมทุกคน Robinhood Ride จะไปไหน Ride เลยไม่ต้องลุ้น
นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีกลิ่นฉุน นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม สีสันแห่งจินตนาการ
นิกาโอ อิมาจิเนชั่น カラー。
ค่าบ้าน ค่าบัตรเครดิต ค่าน้ำมันรถ ค่า ค่า ค่าจ่ายไม่ทันแล้ว สินเชื่อทะเบียนรถยนต์ UOB Car to Cash เปลี่ยนรถเป็นเงินก้อนไม่ต้องโอนเล่ม ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ สมัครวันนี้ รับฟรี Apple Watch SE หรือกระเป๋าเดินทางคาจิโอนี่โทร 020934999 ไม่มีวันหยุด เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ย 12%ถึง 24%ต่อปี
นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีกลิ่นฉุน นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม สีสันแห่งจินตนาการ
ニガオイマジネーションカラー。
ใครๆ ก็กลัวความไม่แน่นอน ใครๆ ก็กลัวความไม่พร้อม แต่ไม่ใช่กับคน EV ใหม่ PT Max Card Plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV ด้วยสิทธิประโยชน์ที่คิดมาเพื่อคน EV โดยเฉพาะ ส่วนลดชาร์จไฟ 100 บาทต่อเดือน กาแฟพันธ์ไทยลด 50%และส่วนลดประกันภัย เติมลมยางไนโตรเจน รถยก ติดฟิล์มรถยนต์ สมัครเพียง 599 บาทต่อปี ที่เว็บไซต์ maxcardplus.com
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวและสุนัขคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ทั่วประเทศ หรือทาง Shopee และ Lazada
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ15 ปี หนูก็ได้บอกสิ่งที่หนูต้องการไปกับเขาแล้วว่า ถ้าคุณจะไปอะคุณไปจากเราได้เลยนะเขาก็บอกว่าเขาทิ้งหนูไม่ได้เขาแบบไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น แต่เขาก็คิดถึงหนู แต่หนูบอกว่ามันไม่เป็นไรเลยถ้าคุณจะไปอะแต่ถ้าวันหนึ่งคุณอยากกลับมา คุณต้องกลับมาแบบ100%
ถ้าเธอจะกลับมาเมื่อไหร่กลับมา100%นะแค่คำนี้ก็บอกแล้วครับว่าเธอจะไปมีเมียสัก15คนไปมีลูก20คนแต่เธอกลับมาได้นะต้องกลับมาแบบ100%นะห้ามมีพวกนั้นอีกจริงๆแล้ววิธีการที่เราจะตัดใครสักคนมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่าก็ตัดให้มันเด็ดขาด
พุททอพุทโธคุยกันทุกคืนวันพุธ3 ทุ่มถึง5 ทุ่มที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
สนับสนุนโดย r e b a c ซิลิโคนเจลเข้าใจเรื่องรอยแผลเป็นจากไบโอฟาร์มเพื่อนคู่สุขภาพ Max Guard Plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV และ เลสแต็กทำงานเหนื่อยจนอยากพัก ต้องเปิดโหมดพัก เปิดเลสแต็กกรอบอร่อยทุกคำ ซื้อติดโต๊ะไว้เลย
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย Honda City Hatchback ใหม่เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็น Robin Hood Ride บริการเรียกรถจากแอป Robin Hood Perfecta อาหารสุนัขและแมวพรีเมียมจากเบทาโกร Hey Goody บล็อกเกอร์ประกันออนไลน์ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นซื้อแอร์แถมทองกับ Air Carrier X Inverter Plus Black และลงทุน tech ให้สุดต้อง B Asia Tech ใหม่จาก BBL AM
ลุยกันต่อครับแฉข่าวเช้ากับพวกเราและเจมีไนน์จ้
ครับ
ใช่
า
ผม
ค่ะ มาคุยเรื่อง MV กันต่อดีกว่า
เธอมีคนส่งข้อความมา
ได้ครับ
บอกว่า
ว่า
หล่อแบบตะคอก
โ
ตะ
มัน
ห
คอกเลย
อีกเวอร์ชั่นของตะโกน
มันมากกว่าตะโกนเหรอ
ใช
นะ
่
หล่อตะคอก
อืม
แล้วก็มีบอกว่าโห้งมากคุณหนา
ครับ โอ้โห
เออ
มันโห้ง
มัน
มันห้องนะ
เออ
ใช่ แล้วก็มีคนบอกว่าสามารถ
อืม
enjoy ได้แม้เพลงโฆษณา
ครับ
ใช่
เต้นไปด้วย
เมื่อ
เต้น
เต้นไป
กี้ไง
ไปด้วย
ด้วย
เมื่อกี้เขาก็เต้นไปด้วย
อืม แล้วก็มีการเงยหน้ามาถามพวกเราว่าอ้าวตอนนี้เขาเห็นผมอยู่เหรอครับ
อ่ะ บอกใช่จ้ะ
คิด
เห็นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าเบรกอยู่แล้วจะไม่เห็น
เห็นจ้า
ครับเห็นนะฮะ
เห็นจ้า
โอ้ย
เอามาพูดกันเรื่อง
เออ
MV หน่อยหนึ่ง MV เล่าเรื่องอะไรไว้
MV เนี่ย ผมเป็นสายลับนักสืบ
อืม
ที่จะมา
อ่ะ
ฆ่าน้องพรีม
หุย
อืม
หืม
ใช่แต่ว่าตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยคือผมต้องมาเข้าแบบแทรกซึมแบบเนียนๆก็คือเข้ามาสมัครเป็นพนักงาน
อืม
แล้วก็
อืม
ค่ะ
พอเราได้เข้าไปแทรกซึมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเกิดความสนิทสนมกันขึ้น
อ่า ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเอ้ยเริ่ม in love แล้วแต่ว่าในวันที่แบบนายเราเนี่ยบอกให้เราเก็บได้เลย
อ่า อืม
เรา ไม่กล้าเก็บเราก็เลยพาเขาหนีออกมา
อ๋
โอ้ย
นี่ เพราะว่าเราหลงรักเขาไป
อ
โอ้
แล้ว
ก็มันรักไปแล้วอะแม่
ย โอ
เออ
Yeah
้
นี่ไง
ค่ะ
มันก็เลยเป็น feel แบบ น่ารัก
น่ารัก
อืมอืม
เป็น feel แบบ
พ อดดีพอดดี
อืมเออด
เป็น feel
ี
พนักงานทำอยู่ในร้านอาหาร
เออ
ใช่
นี่
โอ้โห
อุ้ยแต่พีมเขาน่ารักเนอะเธอ
เออ ใช่
อ่า
เนาะ
เนี่ยน่ารักน่ารัก
เนาะ นะครับ
อืม
นี่
เอาล่ะมีคนลบเรามามากเลย
ว่า
ว่า
ต้องการให้เจมีไนน์ลอง
ร้องหนึ่งท่อน
ทั้งเพลงตั้งแต่ต้นจนจบ
โอ้ย
โอ้ โหวันนี้ไม่ต้องมีเสียงกันไปละ
ได้ไหม
น้องบอกว่าวันนี้ไปอีกหลายที่ครับพี่
<laughs> โปรโมทอีกหลายที่
แต่บอกว่าก่อนที่เจมีไนน์ลองให้ดาด้าโชว์ก่อน
โอ้
ได้
เราให้เจมีไนน์ลองตาม
ได้
ลองใกล้เกินหนึ่งสองอ่ะลองดูหนึ่งสองสาม
เฮ้ยจริงเหรอลองได้เหรอ ว้าว
ดูพี่เป็นตัวอย่างนะคะ
ได้ครับได้
ใกล้
<laughs> ไปตั้งแต่ใกล้แรกเลย
จะละ
ใกล้ เกิน
โอ้โห ชอบหลบเสียงเมื่อกี้มากเลยพี่ด้า
ใช่
มัน
เทคนิคหลบเสียงดี
จะมี
มันเป็น ad-lib
มากเลย
เสน่ห์ตรงเสียงแหบ
ad-lib
อ๋อ
นิดนึง
เราจะต้องใส่ inner เข้าไปเข้าใจไหมคะน้องเจมีไนน์
อ๋อ แหม
อันนี้ต้อง
เอา
ใช่
สายดีว่าแน่ๆเลย
น้องเจมส์
เออ
เจมฟังพี่เจมฟังพี่
เราต้อง inner ว่า
ครับ
เอาน้ำเนี่ยล้างหูหน่อย
<laughs> คีย์เปลี่ยนหมดแล้วเมื่อกี้
ใช่ แล้วก็ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่าง
ครับ
โอเค
แค่นั้นแหละอ่ะตาเจมีไนน์แล้วพร้อมไป
อ่ะมาหนึ่งท่อน
ใกล้กันจะไม่คิดไกลใกล้กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอคือหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกลกับเธอ
โอ้ย
โอ้ยดีมาก
โอ้
ดี
ห้อง
ดีมาก
โอ้
คุณน้ำมันเลิศ
อ๋อ
ดีมากดีมาก
ขนลุกเลยนะเมื่อกี้
เพราะตะคอกนะโอ
จริง เพราะมาก
้
หูเคลือบทองแล้วทุก
ดีม
จริง
คน
าก
ลดมากโทษแต่แบบเอาจริงนะเมโลดี้
อืม
ครับครับ
มันแบบมัน
น้อง
อืม
ได้มัน
มัน
อืม
จริง
เมโลดี้มันดีมาก
เนื้อเพลงเมโลดี้มันส่งกันไปหมดเลยอะเนาะ
ใช่แล้วเมื่อกี้แบบขนาด
จริง
feel แบบไม่มีดนตรีเลยนะมันเป็น feel แบบ
อยากจ้างไปร้องที่บ้านเลยอ่ะ
หุย โอ้ย
อ๋อ
จ้างได้
จ้างได้ไหม
จ้างได้
เออ
จ้างไป
ใช่
เออ
ร้องที่บ้านได้ไหม
จ้างได้
แต่เขาไม่ไปนะ แค่นั้นแหละ
แค่จ้างเฉย
แค่จ้าง
<laughs> จ้างก็ได้แต่ไม่ไปนะ
แบบนี้
เออ
เออ ร้องเหมือนต้นฉบับเลยเขาบอก
ๆว่า
เอ้ย
ผมนี่แหละต้นฉบับ
เออนี่เขาบอกงี้
อืม
ดีดีมากดีมาก
นะครับ เอออุ้ยมี inter fan Hello inter fans
เออ
Yo yo yeah yeah
อ้าว
Where you from Welcome to Thailand
Interfan where you from Yo Thailand only
สวัสดี come with me
Amazing Thailand
Oh my god
แล้วก็ไม่หยุดไม่ห้าม
yeah
ได้ไม่หยุด
กันด้วยนะเออเออ
Hello welcome
ฮัลโหล welcome
ถ้าเธอได้สัมภาษณ์น้องเยอะๆอ่ะเธอจะเข้าใจ
ครับผม คือ
ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ว่า คนไทยพูดไปเรื่อย
พืชไปเรื่อย
เออ
นะ
พูดไปเรื่อยไง
อ่ะตอนนี้เหลือ2
ใช่
นาทีสุดท้ายครับเจมีไนน์ฝากผลงานได้เต็มที่เลยครับ
อ่ะ
ฝากผลงานให้เต็มที่เลยเหรอครับไหนกล้องไหนครับกล้องไหน
ใกล้เกิน
นี่ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับนี่
อ่า
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่บ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับเพลงใกล้เกิน Too Close to Handle นะครับของศิลปินที่มีชื่อว่าเจมีไนน์นรวิทย์นะครับ ผมว่าเขาเป็นศิลปินที่ดีนะครับแล้วก็ ควรค่าในการรับฟังนะครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจให้กับเพลงเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ปล่อยมาประมาณ1อาทิตย์ละแต่ว่า ก็อยากให้ทุกคนช่วยไปฟังกันเรื่อยๆนะครับเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะเอาไปฟังกันในรถในนู่นในนี่ได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับฝากด้วยนะครับ
แหม
ใกล้เกินครับ
ครับผม
ชอบที่ว่าไปฟังในรถใน
เออ
Yeah
นู่นในนี่ได้ อ่ะฟังได้
ฟังได้
ฟังได้
เพลงดีเพลงดีพูดเลย
นะครับวันนี้
เออ
ว่าเพลงเพราะมาก
ดีใจมากๆเลยเจมีไนน์มาฝากเพลงกันมีเพลงหน้าอย่าลืมมาอีก
ใช่
ได้เลยครับ
แวะมาอีกนะ
ละครซีรีส์แวะมาได้เลย
ได้เลยได้เลย
อืม
ขอแค่บอกพี่
เออ ใช
โอ้ yes
่
พี่ก็ไม่ได้มีเส้นสายอะไรหรอก
<laughs> บอกเฉยๆ
แค่บอกเฉยๆ
แค่บอกเฉยๆ
อ๋ออันนี้แค่จ้างเฉยๆอันนี้
ใช่
เออ
เดี๋ยว
บอกเฉย
เออ
จัดการให้นะครับ
ๆได้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเจมีไนน์คร
เย
ขอบคุณนะ
ับ
้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ Honda City Hatchback ใหม่เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็น Move It Your Way Robinhood Ride บริการเรียกรถจากแอป Robinhood ใส่โค้ด New Ride รับส่วนลดค่าโดยสาร 50%เรียกเลย Perfecta อาหารสุนัขและแมวพรีเมียมสูตรขออภัยครับ Perfecta อาหารสุนัขและแมวพรีเมียมส่วนผสมอันดับหนึ่งจากเนื้อสดมาตรฐาน Human Grade จากเบทาโก Hey Goody โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณไม่โทรขายซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Air Carrier ซื้อ Air แถมทอง โปรโมชั่นสุด Exclusive กับ Air Carrier X Inverter Plus Black ถึง 15 เมษายนนี้ และ B Asia Tech ลงทุนเทคให้สุด เปิดขาย 19 ถึง 25 มีนาคมนี้ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพครับ
ค่ะ
กลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับกับแฉข่าวเช้าวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วนะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่
ับบ
ับ
ะ
าย
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย Honda City Hatchback ใหม่ เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็น Move it your way Robinhood Ride บริการเรียกรถจากแอป Robinhood ใส่โค้ด New Ride รับส่วนลดค่าโดยสาร 50%เรียกเลย Perfecta อาหารสุนัขและแมวพรีเมียม ส่วนผสมอันดับหนึ่งจากเนื้อสดมาตรฐาน Human Grade จากเบทาโกร Hey Goody บล็อกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณ ไม่โทรขาย ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Air Carrier ซื้อแอร์แถมทอง โปรโมชั่นสุด Exclusive กับ Air Carrier X Inverter Plus Black ถึง 15 เมษายนนี้ และ B Asia Tech ลงทุน tech ให้สุด เปิดขาย 19-25 มีนานี้ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ